สิบห้าห้าสอง
มั้งน่าจะอยู่ไออี
แก่ขนาดนี้แล้ววันนี้ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ปอนนะครับ เป็นธรรมเนียมของเด็ก ไอ อี ทุกคนที่จะต้องเยี่ยมโรงงาน ประกอบรถยนต์ ซึ่งโตโยต้ามักจะได้รับเกียรตินี้เสมอนะครับ เมื่อสมัยก่อนผมไปเกตเวย์ ตอนนี้ก็มาบ้านโพอ่ะ มีอะไรจะถามก็เชิญเชิญได้เลยครับ ถามเลยถามเลย เออ
คือคือที่ต้องมีการผลิตรถแบบว่าสลับระหว่าง ระหว่างวีโก้กับฟอร์จูเนอร์ค่ะที่ต้องสลับกันแล้ว ฮัลโหล ถามอีกรอบเหรอคะ ก็คือระหว่างไม่ใช่คือในไลน์อะค่ะทำไมต้องสลับวีโก้กับฟอร์จูเนอร์คือพอถามพี่พี่เขาบอกว่าเป็นเหมือน ต้องการปรับเรียบการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนอกจาก ที่ทำให้พนักงาน ไม่เหนื่อยมากขึ้นคือเขาบอกว่า Fortuner จะผลิตยากกว่าค่ะ
เฉลี่ยแท็กไทม์ไลน์โถ
เราก็เลยทำให้แบบพนักงานเหนื่อยก็เลยต้องผลิตสลับระหว่างวีโก้กับ Fortuner คือมีประโยชน์นอกจาก เรื่องนี้ไหมคะ
พนักงาน เหนื่อยไหม ไม่ ไม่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 เรียกว่าเหนื่อย เพราะว่าทุกคนมีเวลาผลิต หกสิบ วินาทีเท่ากัน ต่อกระบวนการนะครับ แต่เรามักจะ balance ให้ Fortuner เนี่ยมากกว่า หกสิบ แต่ไม่ถึงกับแบบว่า เจ็ดสิบ วิ แปดสิบ วินั่นก็มากเกินไป นะครับ ประมาณ หกสิบห้า หกสิบสี่ ประมาณนี้เล็กๆน้อยๆทำไมต้อง ต้อง balance ต้องต้อง
คือว่ามันไม่ได้ยุ่งยากว้าวคือหมายถึงว่าพอพนักงานเปลี่ยน
เจโรเห็นยังวะ
อืม เก็บเปลี่ยนโมเดลมันก็วุ่นวาย
เห็นยัง
อืม
เห็นยัง
เขาพูดว่าอะไรนะ
ใจมันลบใช่ไหม
เรียนอย่างอาจารย์มานพ
ก็ ก็มีแกคนเดียวนี่แหละ
เขาบอกว่าอะไร อาจารย์มานพ
เรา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 การผลิตรถมีหลายแบบ lot กับ Mix Model Production เอาหลักๆแล้วกันนะฮะ แบบล็อต แบบล็อตข้อดีคือง่าย เคสที่เขาชอบยกกันคือ Ford Model T ยังยกเคสนี้กันอยู่ป่ะฮะ สมัยก่อนคนอเมริกาต้องขับ Ford Model T Ford สีดำเท่านั้น สีอื่นขับไม่ได้ เพราะมันไม่ผลิต ผลิตเป็นล็อต ง่าย ถูก แต่ขายได้หรือเปล่าไม่รู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่มีใครคาดการณ์ได้ครับว่ารถที่เราผลิตมาทุกคันแบบ push เนี่ยแบบดันออกไปเนี่ย ขายได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โตโยต้าใช้แบบ pull ฮะ pull system มีคำสั่งซื้อจึงผลิต เมื่อมีคำสั่งซื้อมาปุ๊บเขาจะสรุปเลยครับว่า สรุปได้เนี่ยเขาต้องการรถปิกอัพเท่าไหร่ ปิกอัพสองเอ่อ double cab เท่าไหร่สี่ประตูเท่าไหร่เอ่อ double cab เท่าไหร่สี่ cab เท่าไหร่
เราทำ
เอส ยู วี เท่าไหร่ แล้วก็จะมาแบ่งสัดส่วนการผลิต
เราทำสมุดรองไม้แก สมุดนี้ไง
มาจัดการผลิต
ไม่ใช่
เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
สมุดที่มันได้มาจาก
คิดง่ายๆแล้วกันอย่างที่
ตอนนั้นที่เราไปเข้า safety
ทางวิทยากรพูด
ที่
Fortuner เป็นรถยากไหมครับรถยากใช้คน
งานไอ้ชั่วโมงฝึกงาน หายไปแล้วเล่ม
เยอะ
ช่างเถอะ ไม่รู้
ถูกไหมฮะ รถยาก รายละเอียดเยอะใช้คนเยอะ
สมุดอะไร
ต้องใช้คนก้อนหนึ่งเข้าไปประกอบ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 
ไม่จบ
สมมติเราผลิตแบบหลอดนะครับ ใช้ Fortuner เข้ามา คนผลิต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 ปุ๊บ
สมุดอะไร
วันหนึ่ง Fortuner หมดแล้วไม่ต้องผลิตแล้ว
ไม่มีสมุดชีทเลย เล่มเล่ม
รอรอบใหม่เข้ามา
อืม
มาผลิตวีโก้
ก็กำลังงงว่าแบบ
กระบะเป็นรถง่ายครับ ก็ไม่ต้องใช้คนเยอะ คำถามคือแล้วคนส่วนเกินที่เกิดจากการผลิตไปไหนครับ ตอบไม่ได้ เข้าใจไหมฮะรถรถรถง่ายใช้คนน้อย รถยากใช้คนเยอะ แล้วแล้วเมื่อไหร่จะหาเลขที่ลงตัวได้ครับ เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเราต้องปรับเรียบการผลิต คือคือคือต้องผลิตแบบเป็น mix model คือแบ่งรถยากเข้ามารถง่ายเข้ามารถยากเข้ามารถง่ายเข้ามา เพื่อให้สุดท้ายแล้วมันไปลงตัวที่ที่ที่ takt time พอดีนะครับ หลัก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 คิดของในกระบวนการปรับเรียบก็คือแค่นี้ฮะ เพื่อให้เรารู้ว่า จำนวน manpower เท่าไหร่ที่เพียงพอที่จะผลิตได้ทั้งหมด แค่นั้นครับ ฟังแล้วเหมือนมาเลคเชอร์ว่ะ <laughs> ช่างมันเถอะอ่ะคำถามต่อไปครับ เชิญค่ะ
ค่ะก็ระบบ เอ เอ ไอ เอ้ย ระบบโลจิสติกอะค่ะคือตอนตรงที่ไปดูตรง assembly อะค่ะมันเป็นเป็นรางเข้ามาใช่ไหมแล้วรถก็เลื่อนมาเรื่อยๆคนก็เลื่อนไปกับรถด้วยตอนที่ประกอบทีนี้งงว่าไอ้ไอ้ชั้นวางของมันจัดยังไงเพราะว่าในในไลน์ของ assembly มันก็จะมีมันจะมีหลาย เขาเรียกว่าอะไร
หลายโมเดล หรือเปล่า
มันยังไงคะมันเรียงเรียงแบบมีที่มีคนทำหลายเป็นแบบ
โอเค โอเค เอ่อ พี่เข้าใจด้วย ไม่เป็นไร ระบบการจัดส่งชิ้นส่วนเรามีหลายหลายทอดมากนะครับ ตั้งแต่รับจาก truck มาเลย รับเข้ามาถึงบริเวณจัด part ปัญหาที่คุณมักจะถามคือรู้ได้ไงว่าจัดไม่ผิด นะครับ รู้ได้ไงว่าจัดเนี่ย คือด้วยความที่รถที่อย่างที่น้องถามอะรถมันเข้ามาวีโก้บ้างวีโก้ไทยวีโก้นอกฟอร์จูเนอร์บ้าง รู้ไงว่าจัดไม่ผิด เมื่อเรา เมื่อกระบวนการคือ ใน Assembly Shop เราผลิตรถเรา เราเรียกระบบว่าเราเรามีเรามีเลขที่เรียกรถแต่ละคันเนี่ยว่า sequence นะฮะ รถคันนี้ sequence ศูนย์ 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 sequence ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ก็ว่าไปถึง เก้าเก้าเก้า ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นด้วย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 รถที่เป็น sequence เงี้ย มันจะคุยกันว่าแล้วผมจะผลิตอะไร โลจิกจะต้องถามว่าแล้วผมต้องจัด part อะไร นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการจัด part ที่จะให้มา match กับรถเนี่ยมันคุยกันด้วย sequence เพราะฉะนั้นโอกาสผิดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด ไม่มียากค่อนข้างยาก นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เราต้องควบคุมคือ human error คือคนนั่นแหละทำทำอาจจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไป แต่ด้วยระบบนะฮะระบบที่เขาวางไว้เนี่ยมันจับกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วนะครับ บริเวณจัด part อยู่ที่ไหน กลับไปนึกภาพตอนที่เลี้ยวก่อนถึงจะถึงทางออกฮะ มันจะมีบริเวณจัด part ตรงนั้นฮะเขาเรียก เอส พี เอส area Set Part Supply Area ไปจัด part ครับ เคลียร์ไหมครับโทษที เคลียร์ป่ะคะ
ไม่ค่ะคือว่า ไอ ตรง assembly อะค่ะเขาจะประกอบพร้อมกันทีละหลายๆคนหมายถึงว่ามันจะมีกลุ่มของเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีนาฬิกาของเขาทีนี้เวลารถเข้ามาเข้ามาทีละคันแล้วก็เลื่อนไปทีนี้พนักงานเลื่อนไปนะคะเลื่อนขยับไปแล้วกลับมา
อ๋อ หนึ่งรอบการผลิตพนักงานอยู่กับอยู่กับรถทีละคันนะทุกคนมีเวลาหกสิบวินาทีกับการประกอบรถ
อยู่กับรถ
ประกอบประกอบเสร็จปุ๊บหมดเขาจะเดินกลับไป เขาเรียกเป็นงานเป็น cyclic ฮะ งานมาตรฐานจะเดินอย่างเงี้ยฮะเป็นวงกลม แล้วเดี๋ยวก็ย้ายไปทำอีกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับผม
ค่ะแล้วรถที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นลำดับ sequence เดียวกันหรือเปล่าคะเช่นแบบเป็นวีโก้วีโก้แล้วก็ Fortuner แล้วก็วีโก้วีโก้ Fortuner อย่างนี้หรือเปล่า
คือ ทุกๆประมาณคือคือเราจะผลิตรถกันเป็นเดือนต่อเดือนเพราะฉะนั้น ทุกเดือนจะต้องมีการกำหนด ratio รถกำหนดเงื่อนไขของการประกอบ เราปรับเรียบการผลิตก็จริงแต่บางทีบาง condition ก็ก็ไม่สามารถกระทำได้เช่นวันนี้สมมุติว่าสีมีปัญหาว่าพ่นแล้วคุณภาพไม่ได้ยังส่งมาไม่ได้เงี้ยฮะ แต่ว่าเราพยายามจะ keep ได้มากที่สุดเช่นตอนนี้ เอส ยู วี กับ Pick Up เนี่ย ห้ามเป็นหนึ่งต่อสี่ คือห้ามคือทุกๆ Fortuner หนึ่งคันเนี่ยต้องมี Pick Up มารองอยู่สี่คัน ห้ามเข้าติดกันเด็ดขาดทำไม่ทัน ห้ามเกียร์ออโต้เข้าติดกันอะไรฮะมันเป็นมันเป็นเขาเรียกเฮจุงกะ condition เฮจุงกะแปลว่า level production leveling production ตอนนั้นนะที่ที่ปรับเรียบกัน เราต้องมีเงื่อนไขว่า คุณต้องจัดรถมาให้เราแบบนี้นะไม่งั้นเรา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 ผลิตไม่ได้ แต่ถ้ากำลังจะมีปัญหาก็ต้องมีการแจ้งกันว่า ถ้าเป็นหนึ่งต่อถ้ากำลังจะต้องแย่แล้วออโต้ต้องเข้ามาติดกันก็ก็ก็ต้องแจ้งกันล่วงหน้าเพื่อจะได้ แก้ปัญหาได้ทันครับผม ครับ
อยากรู้ว่าแบบเออพี่ที่จบไออีมาเนี้ยเข้ามาโรงงานรถยนต์นะครับมันมีงานทำงานอะไรบ้าง
แล้วคิดว่าเธอจะทำอะไรที่นี่ เรียนเรียนอะไรมาบ้างฮะเรียนอะไรบ้างฮะ เอาเอาวิชาไออะมีอะไรบ้าง โอ เอ็ม คิว ซี Power System พวกนี้ไม่ใช่สักตัวเลย ไม่เชื่อป่ะไม่ใช่สักตัวเลย คุณอาจารย์บอกขอคืนเกรดบ้างแต่ว่าเราเราเราประยุกต์ใช้ คุณ อย่าง โอ เอ็ม เนี้ย ครับ ถ้าคุณไม่อยู่ planning เนี่ย อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่เราจะมาเรื่องของ work balance อะไรนะ line balancing ใช่ไหม balance งานอะไรพวกนี้พวกนี้เป็นหลัก นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอีกมันไม่ได้ balance กันแบบแค่สามแบบสี่แบบที่เราเรียนกันนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมเชื่อว่า วิศวกรที่จบมาทุกทุกคนได้ systematic thinking วิชาที่ชัดที่สุดคือ fluid mechanics ใช่ไหม ถ้าคุณไม่ให้ given ศูนย์ไปเลย เคยดูเรื่องนี้ป่ะ ถ้าคุณไม่เขียน assumption ศูนย์ไปเลย จำได้จำได้ อ่ะ ครับ
ถามเรื่องถามเรื่องประตูอะครับ
ครับ
ก็ ถ้าจะต้องถอดออกแล้วจะใส่เข้าไปทำไมครับตอนแรก
เอ่อเป็นคำถามที่ดีมากทำไมต้องถอด เพราะว่าอย่างนี้ฮะเอ่อ รถคันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราคือถามว่าถ้าถอดประตูก็ต้องถอดแต่ต้นใช่ไหม
ถ้าไม่ใส่เข้าไปตั้งแต่แรกอะครับ ก็คือตอนแรกมันเป็นชิ้นส่วน
คำถาม อ่ะใช่ใช่คำถามคืออย่างนี้ฮะเวลามันลงไปในสีหรือการพ่นสีเนี่ย ขาวเหมือนกันนะ สีขาวเลยนะแต่บางทีมันขาว คือขาวมันก็มีเฉดของขาวฮะแต่แต่ แต่มันเป็นเลนส์ยอมรับนะฮะคือสมมติถ้าถ้ายอมรับคุณอยู่ในช่วงเนี้ย แต่ถ้าแต่ถ้าคุณขาวอย่างนี้กับขาวอย่างเงี้ย มันอาจจะดูแล้วเกิดความ เฮ้ยมันไม่ใช่สีเดียวกัน ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ ก็เลยแก้ปัญหาว่าก็ ไปกับรถทั้งหมดเลย ไปทั้งกันทั้งทั้ง part แล้วก็ค่อยถอดออก
แต่เครื่องที่ฉีดก็เป็นเป็น machine หมดเลยไหมครับมันยังมันยังจะไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
เท่ากันอีกอะครับ
เขาเขาเขา
ถ้าผสมด้วย machine มัน
เออเขาเขาประเมินเรื่องเรื่องตัวนี้เหมือนกับ คือคือเขาคง study กันแล้วฮะแล้วพบว่า อยู่ด้วยกันก่อนดีกว่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแยก ถูกครับ ถูกครับ ก็จะจดเบอร์รถ จดจด sequence รถไว้ว่ามันคือ sequence นี้นะ คือระบบ pallet ของลายของของของการถอดประตูเนี่ย มันจะจำแล้วว่า ฝั่งซ้ายก่อนนะ ตัวที่อยู่ในสุดคือเบอร์ต้น เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า แถวต่อไปคือเบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้าครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งไปตามตาม sequence อย่างนั้นอยู่แล้วครับ ครับ
เพราะว่ามันจัดเป็น sequence ตลอดทีนี้เวลาที่มัน inspection ไปจนผ่านไปจนถึง คิว เอ อะค่ะถ้าสมมติว่า คิว เอ พบว่ามี defect ต้องกลับไปแก้ไข แล้วจะเข้าไปตรงไหนคะ จะต้องไปแทรกตรงกลาง เพราะว่ายังสมมติว่ายังไม่ได้ประกอบประตูอย่างเงี้ย มันประตูเขาจัดลำดับมาแล้ว แต่ว่าถ้าเราพบว่าอันนั้นไอเครื่องตัวนั้นนะมันมี defect แล้วต้องส่งกลับไป ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
กระบวนการในการซ่อม เราพยายามที่สุดที่จะไม่ให้มันกลับไปในสายพานการผลิต ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุที่แบบแย่จริงๆนะฮะ เช่น โอ้ประตูเกิดการแบบฉีกหรือบุบขนาดที่การตัดสินใจว่ากลับมาผลิตใหม่เหอะ สั้นและใช้เวลาสั้นกว่านะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เคสเหมือนเดิม ก่อนที่น้องจะเลี้ยวไปตรง inspection นะครับ หนูจะเห็น repair outside อยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยฮะ ของสาม shop หลัก ดับเบิลยู ที เอ ไปซ่อมตรงนั้นนะฮะ นี่คือจุดที่เป็น offline repair ไปซ่อม นั่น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 คือสิ่งที่เราจัดการกับ abnormality จัดการกับ defect ทั้งหมดด้วยด้วยวิธีนี้
ก็คือถ้าสมมติว่าตรวจไปจนถึง คิว เอ แล้วพบว่ามี defect ก็จะต้องรีบส่งกลับมาซ่อมนอกไลน์เลย
มันไปไม่ถึง คิว เอ หรอกครับ คิว เอ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็ค คิว เอ เป็น sampling check นะครับ แต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คอยู่ที่ คิว ซี นะครับ อยู่ที่ Q อยู่ที่ตรงอุโมงค์ที่น้องเห็นตรงเลี้ยวเข้ามานะนั่นนั่นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็ค ถ้าเจอ defect ก็ ก็ ก็ส่งไป repair ได้เลยนะครับ เชิญครับ
ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ของน้อง
มีคำถามถามฝากไว้ที่นี่ได้ ได้มีกินเลี้ยงกันก็ว่า
คือฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับ
เอ่อผมเห็นตัวเบาะอะครับ คือเบาะบางอันเนี่ยมันก็หุ้มพลาสติก บางอันก็ไม่หุ้มพลาสติกอ่าพี่ผู้หญิงที่นำทางผมไปเขาบอกว่าเป็นการอ่าบางอันก็มีแบบเอาช่างไปนั่งก็เลยต้องหุ้มไว้เอ่อมันใช่เกี่ยวกับการสุ่มตรวจไหมครับว่าเบาะอันไหนมันดีก็เลยสุ่มแค่บางอันก็แกะมาดูไอ้อันไหนที่ไม่แกะก็คือแบบไม่สุ่มโดนอะไรเงี้ยครับ
ครับ เบาะเหล่านี้ห่อพลาสติกมาจาก maker อยู่แล้ว ห่อเพราะว่าเป็นฝั่งคนขับครับ แค่นี้เองครับ
อ๋อ
คือเป็นคนขับอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่ตัวคุณน่ะจะทำให้เกิดเบาะเป็นรอยสกปรกหรืออะไรก็ว่าไป ห่อพลาสติกซะกันไว้
ครับเออเมื่อกี้เป็นคำถามสุดท้ายแต่ว่าเมื่อกี้ยังถามไม่เสร็จฮะ
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ
คือเนื่องจากว่า
ประเทศไทยต้องการคนแบบนี้ฮะ
ครับก็
เฝ้ารอมานานมากแล้ว
คืออย่างที่เขาบอกว่าโตโยต้ารับซัพพลายเออร์จากหลายร้อยที่ฮะแล้วก็เข้ามาคนไปคนไปรับของมาเนี่ยก็เป็นบริษัทข้างนอกซึ่งเราจ้างเข้ามาเขาก็มาส่งให้เรากว่าเขาจะเดินทางมาอย่างไกลฮะเขาส่งมาให้เราปุ๊บเกิดของมันเสียไงฮะเราจะรู้ได้ไงว่าเขารับของดีมามันมีของเสียปนมาเราจะทำยังไงฮะ
ในคำถามน้องมีสองคำถามอยู่ข้างในหนึ่งเรารับ part อย่างไรเข้าโรงงานสองเราจะรู้ได้ไงว่า part ที่รับมาคุณภาพดีหรือไม่ดี
ใช่ครับ
โอเคครับคุณต้องพูดต้องตรวจสอบรู้จัก milk run ไหมครับอ่าเราใช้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 ระบบเรียกว่า milk run เราจ้างบริษัทนอกแต่เป็นบริษัทในเครือ ที ที เค ที่เราที่หลายครั้งถ้า ที ที เค ไปรบกวนการจราจรของท่านต้องขออภัยด้วยเพราะเขารีบเหมือนกัน ที ที เค จะไปรับ part เพราะเราเพราะเราเพราะเรามองงี้ฮะเราเราเคย study แล้วพบว่าถ้าให้ซัพพลายเออร์มาส่งเองอ่ะทุกคนก็จะรีบมาส่ง แล้วทำให้การจราจรภายในภายในโรงงานหรือภายในรอบนอกเนี่ยมันจัดการไม่ได้ ก็เลยบอกว่า assign บริษัทหนึ่งขึ้นมาชื่อ ที ที เค บอกให้คุณไปรับ part ตามนี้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 เขาไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเส้นทางนะครับ ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเส้นทางอันนั้นอันนั้นถือว่าผิดกฎทันทีเอาคุณไปรับ part นี้แล้วเข้ามา รับ part เข้ามาแล้ว ผมตอบคำตอบคุณพี่หมดแล้วนะ รับ part เข้ามายังไงนะฮะสองแล้วเราเช็คยังไง คิว ซี มีแผนกหนึ่งชื่อ Part Receiving Inspection เป็นคนเช็คว่าด้วยกระบวนการ sampling ที่ผมไม่ทราบนะฮะว่าหยิบเท่าไหร่ หยิบยังไงสุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่มีกระบวนการนี้เพื่อสุ่มเช็ค แล้วก็ตัดสินว่า part พวกนี้เอาเข้ามาผลิตได้หรือไม่ได้ครับ ครับผมคนส่งก็ส่ง คนเช็คก็เช็คคนละเรื่องกัน ครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอจบในช่วงถามตอบเท่านี้นะคะ ต้องขอเสียงขอบคุณพี่บอลมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่บอลค่ะก็เดี๋ยวให้ตัวแทนกล่าวขอบคุณเลยละกันค่ะ
ก็ผมนะครับในตัวแทนตัวแทนนะตัวแทนเพื่อนๆนิสิตชั้นปีที่สามอ่าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมก็ขอขอบคุณโรงงานโตโยต้าบ้านโพแล้วก็พี่ๆทุกคนทั้งพี่ไกด์พี่พี่บิวพี่เปิ้ลนะครับพี่เนด้วยแล้วก็พี่นายช่างด้วยครับ ครับผมก็ขอบคุณที่ให้โอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะครับทั้งน้ำทั้งผ้าเย็นทุกอย่างเลยก็พวกผมก็ประทับใจมากก็ขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ก็พี่เนนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนทีมงานที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็พี่นายช่าง <laughs> พี่ปังปองนะคะ ก็ในนามของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆมากค่ะ ที่ให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชมในโรงงานโตโยต้าบ้านโพของเรานะคะ แล้วก็หวังว่าความรู้ที่ได้จากการเข้าศึกษาดูงานครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนของน้องๆทุกคนนะคะ และสำหรับวันนี้หากเกิดข้อผิดพลาดอะไรที่พี่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ยังยินดีต้อนรับคณะวิศวกรรมศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ขอให้น้องๆกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วหมวกกับสมุดนะคะ เอากลับบ้านได้เลยพี่ แต่หูฟังนะคะ พี่ไม่ให้คืนนะคะ พี่พี่ไม่ให้กลับบ้าน ช่วยวางคืนไว้บนโต๊ะด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันที่หน้าเคาน์เตอร์ได้นะคะ ตรงโลโก้โตโยต้า และบนเคาน์เตอร์ค่ะ จะเห็นมีโปสการ์ดวางอยู่บนเคาน์เตอร์ น้องๆหยิบกลับบ้านกันได้เลย ขอบคุณมากค่ะ
แล้วใบนี้ไม่ต้องส่งเหรอเพราะว่าใบนี้วางว่าวางไว้